สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ฉันตื่นสายเป็นพิเศษ เพราะว่าเมื่อคืนฉันนอนดึกนั่นเอง คุณไม่ต้องเดาหรอกว่าฉันทำกิจกรรมอะไร ฉันจะบอกให้ว่าฉันดูหนังนั่นเอง วันนี้ฉันจะพาให้พวกคุณมาดูลูกๆของฉัน ลูกๆของฉันตอนนี้ได้ยินเสียงฉันมาแล้ว เขาจะคุ้นเคยกับฉันมาก คือตอนนี้ฉันยังไม่ได้ให้อาหารอะไรเลย เพียงแค่ฉันเดินลงมา พวกเขาก็เดินมาหาแล้ว สวัสดีจ้า จุ๊ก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  อยากฟังเพลงไหมวันนี้ ฉันจะร้องเพลงให้พวกเขาฟัง แล้วก็ให้อาหารไปด้วย คุณคิดว่าดีไหม ฉันคิดว่าคุณคงไม่อยากฟังแน่นอน เพราะว่าเสียงของฉันนั้นดีกว่าเสียงของเป็ดนิดนึง ไม่เชื่อฉันจะร้องให้พวกคุณดู
วังเพ็งเดือน 12 น้ำในนองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง
ฉันบอกคุณแล้วว่าเสียงของฉันไม่เพราะเอาเสียเลย เอาล่ะ เรามาดูกิจกรรมหลักของฉันดีกว่า ดีกว่าจะฟังเสียงร้องอันโหยหวนของฉัน คุณดูปลาของฉันสิ มันมาอีกแล้ว แล้วมันก็มาใกล้ฉันตามปกติด้วย ฉันจะให้พวกคุณได้ดู ฉันก็จะรีบให้อาหารวันนี้เพราะว่ายุงเริ่มจะมาแล้ว บ้านของฉันนั้นเป็นบ้านปลา มอสคิโตนั้นเยอะมากๆเลยทีเดียว บรรดายุงทุกสายพันธุ์ก็จะมารวมกันบริเวณนี้ เพราะว่าฉันมีป่า มีคลองน้ำด้วย คุณจะเห็นว่าลูกๆของฉันนั้นทยอยมาแล้ว นั่นคือสมหญิงนั่นเองตรงนี้ที่เป็นสีส้มๆ ฉันจะหว่านไปไกลๆให้พวกเขานั้นได้กินด้วย พวกที่อยู่ไกลๆอาจจะไม่กล้าเข้ามาหาฉัน ตรงนี้ เอาล่ะ ปลาของฉันนั้นมารยาทดีมากๆเลย มันจะขอบคุณฉันตลอดเลย เมื่อมันได้กินอาหาร ไม่เชื่อคุณก็ลองดูดีๆ มันจะบอกว่าขอบคุณครับ ขอบคุณครับ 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 อันนี้คือปลาสมหญิงตรงนี้ สมหญิงมาใกล้ๆกล้องหน่อยลูก สมหญิงไม่มาใกล้ๆกล้องเลย คุณจะไม่เห็นสมหญิง เพราะเขาไม่มาใกล้กล้องเท่าไหร่ ลูกๆตัวเล็กของฉันที่อยู่นอกกระชังก็จะรู้สึกว่าไม่น่าจะรอด อาจจะโดนพี่ใหญ่นั้นสังเวยไปแล้ว คุณจะเห็นว่าตรงนี้คือปลาของฉันนั้นคุ้นเคยกับฉันเลยทีเดียว ตามที่คุณเคยเห็นคลิปของฉันในแต่ละคลิปนั้นก็จะมีความคุ้นเคยกับน้องปลา มากๆเลยทีเดียว ปลาทับทิมนั้นจะเป็นปลาสีชมพู ส่วนปลาสีส้มๆนั้นจะเป็นปลาในสีส้ม คุณจะเห็นว่าลูกๆของฉันนั้นกินอาหารดีมากๆเลย พวกเขาก็จะมากินบริเวณนี้ ฉันจะลองทักทาย อ้าว น้องปลาสมศรี ปลาสมศรีวันนี้ขี้อายมากๆเลย นี่คือเขาให้ฉันจับได้ลูบได้ ตรงนี้ เพราะว่าเขาคุ้นเคยกับฉันมากเลย น่าจะตัวละเป็นกิโลตรงนี้ สมศรีนั้นขี้อายมากเลยวันนี้ นี่คือสมศรี สมหญิง ฉันก็จำสับสนลูกๆของฉันบางครั้งเหมือนกัน ระหว่างสมศรีกับสมหญิง แต่สมหญิงนั้นจะเป็นปลาที่สวยงามมากๆเลยทีเดียว คุณจะเห็นว่าลูกๆของฉันนั้นยังไม่อิ่ม ถ้าฉันกระโดดลงไปนี้ พวกเขาก็คงจะอิ่มท้องกันหลายวันเลยทีเดียว ฉันคิดว่าอย่างนั้น แต่ฉันคงไม่โดดลงไปหรอกนะ เพราะว่าฉันว่ายน้ำไม่ค่อยเก่ง เอาล่ะ ลูกๆของฉันก็กินอาหารเท่านี้ก่อน ส่วนลูกๆเล็กของฉันแน่นอนเขารอนานแล้ว เขาจะต้องได้กินอาหารที่มีประโยชน์เหมือนกัน ฉันจะให้อาหารลูกๆของฉันตัวเล็กเหล่านี้ด้วยอาหาร1กำมือไปเลย ฉันคิดว่าไม่น่าจะพอ ฉันแถมอีก1กำมือให้พวกเขาไปตรงโน้น ส่วนน้องเล็กฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ฉันจะให้อาหารพวกเขาไป2กำมือเลยทีเดียว เผื่อตอนเย็นนั้น เขาจะได้ไม่ต้องรอฉัน เผื่อฉันเล่นกีฬา พวกเขาก็จะมีความสุขแบบนี้ นี่คือลูกๆของฉันนะคุณผู้ชม เช้านี้ฉันคงจะไปทำงานแล้ว เอาล่ะ ฉันจะแถมให้ลูกๆของฉัน เนื่องจากว่ามันเหลืออาหารอยู่บ้าง ตรงนี้ ลูกๆของฉันก็จะมากินอาหาร คุณคิดว่าอย่างไร คุณชอบลูกๆของฉันไหม ถ้าคุณชอบลูกๆของฉัน คุณก็บอกมาได้เลย ลูกๆของฉันนั้น ยินดีจะเป็นมิตรกับพวกคุณทุกคน สมหญิงอยู่ตรงโน้น เอาล่ะ ฉันจะไปทำงานแล้ว เพราะว่ายุงเริ่มมาเยอะแล้ว ฉันอาจจะเป็นเหยื่อของยุงได้ บ๊ายบายทุกคน สวัสดีจ้า